วงแชร์บ้านตังเมบาร์บี้เกิลสุพรรณบุรีล้ม เท้าแชร์เชิดเงินหนึ่งร้อยล้าน หนี ผู้เสียหายแห่แจ้งความกองปราบเอาผิดเท้าแชร์ แชร์บ้านตังเมบาร์บี้เกิลสุพรรณบุรี ล้มวงแชร์กว่าสองร้อยวงเชิดเงินหนีกว่าหนึ่งร้อยล้านบาท เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบหก สิงหาคม หกสิบหก ที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางถนนพหลโยธินจตุจักรกรุงเทพมหานครกลุ่มผู้เสียหายจำนวน สิบ คนเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนกองปราบปรามแจ้งความเอาผิดนางสาวรัชนก สงวนนามสกุล เท้าแชร์ บ้านตังเมบาร์บี้เกิลสุพรรณบุรี ที่ล้มวงแชร์กว่า สองร้อยวงเชิดเงินหนีกว่า หนึ่งร้อยล้านบาท นางสาวเปิ้ล นามสมมุติอายุ สามสิบ ปีแม่ค้าออนไลน์หนึ่งในผู้เสียหายเปิดเผยว่าผู้เสียหายที่รวมตัวมาร้องกองปราบปรามวันนี้มาจากหลายจังหวัดทั้งสุพรรณบุรีอ่างทองราชบุรีที่มาไม่ได้ยังมีอีกหลายจังหวัดทั่วประเทศที่ได้รับความเดือดร้อนจากการล้มวงแชร์ของนางสาวรัชนกเท้าแชร์บ้านตังเมบาร์บี้เกิลคนนี้ เขาตั้งวงแชร์เปิดเล่นมานานกว่า สี่ ปีชักชวนคนในจังหวัดสุพรรณบุรีและใกล้เคียงก่อนจะเปิดวงแชร์ทาง เฟซบุ๊ก เป็นแชร์รายวันรายสัปดาห์รายสิบวันรายสิบห้าวันรายเดือนมีหลายวงเช่นวงไทยเดนมาร์กวงแซนด์วิชวงเรนโบว์วงซาลาเปาวงมากะลองวง บี เค เค และอื่นๆอีกหลายวงเล่นวงเงินตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักล้านบาทมีคนเล่นจำนวนมากกว่าสองร้อยคนจำนวนกว่าสองร้อย วง ปกติเขาจะรับโอนเงินผ่านบัญชีของเขาเองกับพ่อจะจ่ายเงินตามปกติมาตลอดทุกวันแต่เมื่อคืนวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมากลับไม่โอนจ่ายเงินพอวันที่ เก้า สิงหาคมเขาก็หยุดการโอนเงินให้ลูกแชร์ทั้งหมดแต่ยังเปิดรับวงแชร์ใหม่อีกไม่ออกมาพูดอะไรไม่มีใครติดต่อได้ หลังจากที่เขาประกาศล้มวงแชร์ได้เสนอลูกแชร์ว่าจะชดใช้ให้จำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินที่ลูกแชร์จ่ายไปซึ่งมีลูกแชร์บางคนยอมรับเงื่อนไขเพราะไม่อยากเสียเวลาไปฟ้องร้องดำเนินคดีส่วนพวกเราทั้งหมดที่มาแจ้งความกองปราบวันนี้เพิ่งเล่นได้ สามถึงสี่ เดือนไม่ยอมรับเงื่อนไขรับเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของเขาจึงมาแจ้งความ นางสาวบีแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวเปิดเผยว่าตนรู้จักกับนางสาวรัชนกมานานหลายปีบ้านอยู่ใกล้กันในจังหวัดสุพรรณบุรีเขามาชักชวนตนให้ร่วมเล่นแชร์จึงตัดสินใจร่วมวงแชร์ด้วยเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเล่นแชร์รายวันแบบปิดต้นวงละ หนึ่งแสน บาทส่งเงินต้นไปครั้งเดียว หนึ่งจุดหนึ่ง แสนบาทไม่เปียเลยรอมือบ๊วยผ่านไป ยี่สิบเจ็ด วันก็จะได้ทั้งต้นและดอกรวมๆ หนึ่งจุดสาม แสนบาทเห็นว่าได้เงินตอบแทนดีจึงลงเพิ่มอีกก็หลายวงและชวนน้าสาวที่ป่วยเส้นเลือดสมองตีบนำเงินเก็บสำหรับรักษาตัวมาลงเล่นแชร์ด้วยสุดท้ายเมื่อ สิบสาม สิงหาคมเขาหยุดโอนเงินทำให้ได้รับความเสียหายทั้งสิ้น แปดจุดสาม แสนบาท ด้านนางซีอายุ สี่สิบห้า ปีน้าสาวกล่าวว่าตนอยากได้เงินเก็บคืนเพราะจำเป็นต้องใช้รักษาตัวถ้าไม่คืนก็ต้องการให้เขารับผิดชอบติดคุกไปเลย เบื้องต้นพนักงานสอบสวนกองปราบปราบได้สอบปากคำผู้เสียหายพบว่าส่วนใหญ่มีการแจ้งความพงศสภ.เมืองสุพรรณบุรีมาแล้วและส่วนมากยังได้เข้าร้องผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีผ่านศูนย์ดำรงธรรมจะได้ประสานให้ท้องที่เร่งรัดติดตามตัวนางสาวรัชนกมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป